สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคำพยากรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีตุลนั้น ปีใหม่นี้ดาวพฤหัสนราชาแห่งโชคจะนำพาชีวิตของท่านให้มีความก้าวหน้า จะได้คู่ดีมีคนอุปถัมภ์จากดาวพฤหัสที่ได้ชื่อว่าเป็นดวงดาวราชาแห่งโชคที่ทรงพลังที่สุด และเมื่อราชาแห่งโชคเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาของท่าน ชีวิตของท่านก็ย่อมจะเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงที่มีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดให้ท่านจับตามองตั้งแต่กลางเดือนเมษาของปี หกหก นี้เป็นต้นไป ที่ชาวราศีตุลจะมีโชคใหญ่ ที่เกิดจากคู่ครองของท่านเอง จากคู่ที่เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือจากคู่ที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นเจ้านาย เป็นผู้อุปถัมภ์ให้ท่านมีความก้าวหน้า บารมีของราชาแห่งโชคยังครอบคลุมไปถึงคู่ที่เป็นลูกค้า ให้เกิดความเมตตาให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจในการค้าขายกัน โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญทั้งหลายที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็ถึงเวลาที่ท่านจะได้ลงนามทำความเข้าใจกันใหม่ ตกลงกันได้ภายในเวลาไม่เกินไปกว่ากลางปีนี้ สิ่งใดโครงการใดที่ชาวราศีตุลเคยถูกราหูบดบังเอาไว้ บัดนี้เป็นเวลาที่ท่านกำลังจะมองเห็นแสงสว่าง เห็นทางที่ไม่ติดขัด การงานราบรื่น การเงินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะดวงดาวของท่านต่างก็ขยับออกจากมุมอับเปิดทางให้ชาวราศีตุลได้หายใจสะดวก การลงทุนครั้งใหม่ของท่านก็จะสามารถเริ่มตอกเสาเข็มได้เลยตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนี้ไป ท่านที่จะลงทุนให้กับตัวเองเคยวางแผนเอาไว้ว่าปีหน้าจะต่อเติมเสริมบ้านใหม่ จะขยับตรงนี้จะขยายตรงนั้น เพื่อให้บ้านของท่านสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว ลงมือได้เลย เพราะดาวมฤตยูได้เคลื่อนตัวออกจากเส้นทางของท่านไปแล้วท่านที่ยังเป็นโสดจะได้พบเจอกับคู่แท้ก็ปีนี้แหละ ส่วนท่านที่ยังสงสัยว่าคนนี้เป็นคู่แท้ของเราหรือไม่นั้น ปีใหม่นี้จะได้รู้กัน หากเขาหรือเธอเป็นคนที่ใช่ ก็จะสามารถผ่านปีนี้ไปได้ หากเขาไม่ใช่ ปีนี้จะยังไงก็จะต้องโบกมือลากันเสียที ส่วนท่านที่ความรักของท่านนั้นสุกงอมอยู่แล้ว ปีหกหกนี้ท่านจะมั่นไว้ก่อน หรือท่านไม่อยากมั่นจะแต่งงานเลยก็สุดแท้แต่ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะครับ ยิ่งปีนี้ท่านไม่มีเรื่องสุขภาพมารบกวนอีกด้วย ความสุขสมหวังก็อยู่แค่เอื้อมนี้เอง ส่วนชาวราศีตุลที่ให้ความสำคัญกับตัวเลข ปีนี้ท่านมีเลขห้ามาเสริมพลัง เพราะเป็นตัวเลขของความมั่นคงของดาวพฤหัสที่เข้ามาเสริมท่าน หากท่านมีเลขท้ายเบอร์โทรที่เป็นเลขสี่อยู่แล้ว จะอยู่หน้าหรือหลังก็ได้เลขท้ายคู่ สี่ห้าห้าสี่ เป็นการเสริมการค้าการเจรจาของท่านอยู่แล้ว ก็ให้ท่านคงรักษาเอาไว้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง หรือท่านมีเลขเก้าอยู่แล้ว เลขคู่ ห้าเก้าเก้าห้า ก็เป็นเลขมงคลที่มีความหมายว่าชีวิตมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ท่านอยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาด และมีความเจริญก้าวหน้า และสุดท้ายก็คือเลขหนึ่ง เมื่อท่านมีเลขมงคลคู่หนึ่งเก้าอยู่ในมือก็เหมือนการเสริมพลัง ให้ท่านมีกำลังเสริมคอยสนับสนุน ไม่ว่าเลขคู่หนึ่งเก้านี้จะไปอยู่ในหมายเลขทะเบียนต่างๆที่ท่านครอบครอง เลขที่บ้านไปจนถึงเลขต่างๆในตัวรถ หรือเบอร์โทรของท่าน ก็ล้วนเป็นการเสริมพลังให้กับท่านทั้งนั้น ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม